สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะวันนี้อยู่ผม CasterRoom นะในเกม Minecraft Pocket Edition นะวันนี้ผมจะมาทำการรีวิว mod Spiderman กันนะครับ โอเคครับเข้า ปึ๊บ โอเค จะเห็นว่าผมจะถือของอยู่นะ โอเคจะเห็นว่าผมถือของอยู่ ตรงนี้ก็เป็นตัวปล่อยใยนะครับ ปกติจะมีตัว กดยิงตรงนี้ไม่ใช่หรอ สงสัยหายไปละ ช่างมันแต่เฮ้ย มันเป็นบั๊กอะไม่รู้เป็นไรนะ ของผมมันเป็นบั๊ก กดยิงปุ๊บแม่งจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมแต่ว่ามันจะมีใยออกมานะ ซึ่งชุดมันอะ เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว มันจะมีจุดบั๊กคือตอนเราถือของ ผมก็ต้องคอยหาของมาวางนะ <coughs> ซึ่งวิธีการของพวกนี้นะ หาง่ายๆครับด้วยการเอาไอ้เนี่ยมาครับ ด้วยการต้องหาไอ้นี่ แล้วก็ต้องมี โรสเลสแล้วก็ อิงนะหมึก ก็เก้าอี้ หาได้จากการตีสไปเดอร์นะ มีโอกาส drop นะไม่ใช่ว่า drop แน่ๆตัวนี้ไม่ drop ตัวนี้ก็ไม่ drop พร้อมใจไม่ drop ใช่ไหม เราจะตัวนี้นะ ไม่ drop สงสัยพร้อมใจไม่ drop นะ โอเคครับ ตัวนี้ล่ะเฮ้ยแกะ ไม่ drop ยิงไม่ได้นะ แต่ผมเอาเข้าเกมใหม่แป๊บหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ก็ไม่มีแล้ว ครับใหม่เลย เดี๋ยวผมจะมา วิธีคราฟนะส่วนอันนี้ก็หาจากแมงมุมทั่วไปนะครับ ก็ ชุด ก็นำไอ้อันเนี้ย เราต้องมีแมงมุมด้วยนะครับ แล้วใครไปทิ้งของไว้ ก่อนนะ การนี้ครับ อันนี้ต้องใช้ diamond 3 เม็ดครับ ingot 3 เม็ด ได้3 อัน golden อีก2 <coughs> ครับมันจะเป็นอันนี้เราใช้อันนี้ด้วยนะครับ ผมไม่เข้าใจคือมันยิงไม่ได้แล้ว ปึ๊บ รอ ปกติยิงได้นะ ไม่เป็นไร แต่ว่าผมตามอ้าว แม่งชิบหายแล้ว ก็จะเป็นอย่างนี้แหละเรามาลองบูล้างผลาญกันเดี๋ยว กดกดกด กด กดกดกด จะมืดละ เซ็งครับ แม่ง เอาเข้าเกมใหม่ ออกเข้าโปรแกรมใหม่เลย ล็อกอินครับ เข้าเลยครับเข้าเกมครับปึ๊บ แม่งก็ไม่มี เฮ้ยแต่ปกติมันในนี่นะ เอาไม่เป็นไร ชุดสไปเดอร์นี่แม่งเดี๋ยวยิงได้แป๊บนึงสไปเดอร์แมนครับ ทำอะไรได้ ไม่รู้ ถอดเดี๋ยว ไม่หล่อ แต่เสื้อแม่งสวยดีว่ะ เออว่ะ ตอนกลางคืนแม่งตีได้ใส่ชุดกัน ไปจ้า ล่า โดดเอ้ย ใส่ก่อนเหรอ ใส่ก่อนนะเดี๋ยวมันได้เปรียบ นี่ไงครับยิงได้ละ ปิ้ว มันจะฮุกตัวเองไป นี่เอามาโผล่เนี่ย ไหนคำว่าวีเนี่ย ปุ๊บ ปุ๊บโอ้โห เอาว่า ปุ๊บ ทำไมกูโดนยิงไม่ได้ แต่นี่ เฮ้ยอย่าเข้ามาด้วย แวบมาอยู่บนนี้ละ ไวจริงๆ เฮ้ยอยู่บนต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ต้นนั้นใหญ่แปลกๆไม่รู้ขึ้นก่อนละ แวบโอเค ขึ้นมาอยู่บนต้นไม้แล้วนะฮะ โอเค ลมเย็นเป็นสุข อินแฟกต์โรสเรส อ้าว ยิงไม่ได้ละ แม็กหมด หรือ ช่างมัน ไอ้ร่วง โอ้โห บันเทิงละ บันเทิงมาละ แต่ละตัว มีทั้งนั้น โดดฟันแม่ง นี่ creeper นี่ครับ นี่ครับ อยากจะรู้จริง ตัดเท้า ทำอะไรกูได้ มาเด็กเข้ามาเด็ก ไปด้วย โดนเผาตาย แล้วก็ขอจบไปสำหรับ mod นี้นะอย่าลืมกดติดตามรับชมอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย ไปละ